สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาลอง กินบรเพชร นี่ครับ ช่วงนี้โควิด ระบาด ภายนอกก็ใช้แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์มันหาง่าย อยู่แล้ว เราก็หาวิธีกันไว้หลายๆด้าน กินฟ้าทลายโจรมันก็ได้อะไรแล้วแต่ที่เป็นยา ฆ่าเชื้อ แต่ผมก็อยาก กินบรเพชรดู ว่าจะกินได้แค่ไหนนะครับ ผมไม่ได้หวีนะครับโอ้โหหน้าผากใหญ่นะ เดี๋ยวนึกถึงหมอยาก่อน ชีวะกะโกมารพัจโจปุชายะ โอมนะโมชีวะกะโกมารพัจโจปุชายะ ขอให้ข้าพเจ้ากินบรเพชรนี้ ขอให้โรคภัยไข้เจ็บ หาย หายจากการเป็นไข้ สรรพคุณขอให้ ร้อยแปด สรรพคุณขอให้รักษาได้ร้อยแปดพันเก้าร้อยถือ จะตัดสี่ชิ้นเคี้ยว เนี่ยครับ บรเพชรของจริงนะครับไม่ใช่ของปลอมนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ นี่คือกากนะครับ ไม่ได้ตัดต่อ นี่กากท่อนที่สอง ที่สาม
เอ๊ะ ไปใจลบโทรศัพท์ห้องอะไร กวนจึงเมื่อ โอ้ตะเลยเนี่ยสงัด เอ้ยป้าชอบกลางไงดิ จำใครกรอยยังไงป้า
กากที่สี่เอ้ยกากที่สาม
ชอบละคาย เมา come on ว้าว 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 เออ come on ว้าว เมา เอ้ย come on เริ่มตั้งแต่ปากเลย อุ้ยล้อไม่ปากไก่
ชิ้นที่สี่
น่ะ โอ้ล้อแม่น่ะขมุกมุน ปี ล้อแม่น่ะเกลื่อนน่ะเกลื่อน โอ้ยพี่จ้า จ้าเมียนมาไหมนะ ใจมาบอก
ขม ขมจริงๆ ปกติแล้วผมไม่เคยกินนะ เพราะมันขมมาก แต่หลายคนก็คงไม่ชอบกิน เพราะมันขม ส่วนมากทุกคนชอบกินหวาน การกินขมนะมันก็ดีอีกอย่าง คือมันเป็นยา เป็นยาแบบว่า
มันน่ากินกว่าป่า
เป็นยา
อืม
ขนาดดีนะครับ ยาสมุนไพร
ตารู้ไอ้เก็บอ่ะ
สะเดาก็ขม
เออก็จะจะให้
มะระขี้นกก็ขม บรเพชรก็ขม
บายหกบายป่ะ
ขี้เหล็กก็ขม มันมี มันกินไม่มีก็ไม่กี่ชนิดหรอกนะครับ ที่ขม แต่ทุกอย่างกินได้หมด ตกใจแมว นี่ท่อนที่สี่ผมจะกินแล้วกัน
ไม่ได้นะป่ะ
กินกินฝั่งละสอง ท่อน ฝั่งนี้ท่อนหนึ่งไอ้ฝั่งนี้
โอ้
อันนี้ท่อน
ไม่ปงหกบายบ้านหกไอ้หกบาย
ครบข้างละสองแล้ว
เอ้ยไม่หมดชงานไง ยังจนต้องเธอกล้าว่างไหม ไปสร้างไอ้ชอบกลางนี่ดิ ไปโทรมีไหม มีกลางให้เธอไปสร้างไอ้ชอบกลาง บายหกบาย อันนั้นไอ้ตนาไหมงัดเจ๊ อันนั้นไอ้ตนาให้ โอ้จำเป็นยังไง แน่อมติงกองเอาเอา แน่อมติงมาเตาเอาอย่างนี้ เนี่ยมาเตาอ่ะ ทำไมแต่มาไอ้เงินหกใบเลือน โอ้ย แต่มาไอ้หกใบเลือนไหมฮะ ตุ่มหกใบมองบวนนี่ไง น่ากระจอยมันยอมเนี่ย ไอ้ตรงน้ำนั้นจอยมา บนเจริญในสนามหนู
กากชิ้นที่สี่ชิ้นสุดท้ายนะครับ
ไม่ประเดี๋ยวคุยซีกระโดดไป ลงคุยซีกระโดดไปลังลงคุยซีเตียบ
ใครไม่เคยกินก็ลองกินดูบ้างนะครับ ไม่เสียหายอะไร เป็นยาด้วย
มันตีห้าไม้เอ้ย เตียนะ
มันก็ขมอยู่นะแต่ก็ สำหรับผมแล้วก็ ไม่เท่าไหร่ ถ้าเพื่อนๆอยากกินก็ลองดูนะครับแต่คิดว่าน่าจะ ไม่ค่อยมีใครกล้ากินหรอก วันนี้ผมมาจะมากินให้เพื่อนๆดูไง เคยมีคนบอกว่าถ้าผมกิน เอ่อ บอระเพ็ดได้ถือว่าสุดยอดถือว่าเก่งมากจริงๆมันก็ไม่ได้ มันมันไม่ได้ลำบากอะไรมากมายนะครับ มันก็เรากินให้มันเป็นยาไง ถ้าเราคิดว่ากลัวขมและไม่กล้ากิน มันก็จะ คุณก็จะรู้สึกเอ่อคุณก็จะรู้สึกอยู่อย่างนั้นว่ามันขม ใช่มันขมจริงๆแต่ถ้า
ខ្មោចមានណាគេមិនស្លាប់
คุณกินเพื่อ ดูแลตัวเองนะครับ มันก็ไม่ขมหรอกครับถ้าคุณคิดว่ามันมีประโยชน์ กินเพื่อรักษาดูแลตัวเรา แล้วก็
បងប្អូនខាងប៉ាច្រើនឯង
กินเป็นยา
គួមអស់
มันก็ ไม่ไม่ไม่หนักหนาอะไรนะครับ กินเพื่อเป็นยานะครับ เหมือนที่ผมกินให้ดูเมื่อกี้นะครับ ถ้าก็กินบ่อยๆนะมันก็เกิดความเคยชินนะครับมันก็ปกติแต่ผมเนี่ยผมไม่เคยกินนะครับ วันนี้แหละที่ผมก็อยากลอง ก็อยากลองด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ กินเพื่อเป็นยา ด้วย คือว่าเพราะว่า พืชผักที่ขมๆมาส่วนมากจะเป็นยาหวานหวานเป็นลมขมเป็นยานะครับ ก็คือ กิน เพื่อ เพื่อ เพื่อสุขภาพของตัวเองนะครับ กินของหวานก็กินมาเยอะแล้ว แต่ของขมๆนะไม่ค่อยได้กิน เรากินดูสักหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอก หวานหวานเราจะกินได้ไง ขมๆเราก็ต้องกินได้ โอเคนะครับ วันนี้ก็มากินให้เพื่อนๆดูแค่นี้ไปก่อน นะอะไรที่แปลกๆเดี๋ยวผมจะมาหา <laughs> เดี๋ยวผมจะมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมนะครับ คลิปนี้ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่นะครับ